แกะกล่องส่อง จี พี เอส
เราจะมาดูกันนะครับว่าในอุปกรณ์ HERO S เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดู หลักๆเลยนะครับจะมีตัวอุปกรณ์ที่เป็นที่เราเรียกว่าเป็นตัวอุปกรณ์ จี พี เอส ด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นะฮะอุปกรณ์รุ่นนี้เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือว่ามันเหมาะกับการติดบนรถมอเตอร์ไซค์ได้ เพราะว่ามันมีคุณสมบัติในการกันน้ำกันฝุ่นระดับหนึ่งในนี้ก็จะมีชุดสายที่ไว้ติดตั้งหลักๆเนี่ยก็จะมีสี่เส้นสี่เส้นนี้มีติดอะไรบ้างอย่างสีแดงก็คือไฟบวกในรถส่วนสีดำที่เป็นหางปลาเนี่ยก็จะเป็นสายไฟลบส่วนสีส้มนะครับรุ่นนี้จะแตกต่างกับรุ่นอื่นคือสีส้มเนี่ยเราจะใช้ในการติดตั้งสัญญาณไฟอ่อนสายสีเหลืองจะใช้สำหรับติดตั้งอุปกรณ์ตัดสตาร์ทในนี้เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ตัดสตาร์ทมาให้ด้วยนะครับรวมถึงอุปกรณ์ตัวแถบสายไฟพวก cable tie ต่างๆส่วนตัวนี้ใช้สำหรับการติดตั้งตัวอุปกรณ์ จี พี เอส เนี่ยไว้กับรถเพราะว่าในรุ่นนี้เนี่ยข้อดีอีกส่วนหนึ่งของมันก็คือว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ในการเช็คว่าถ้ามีใครเข้ามาถอดอุปกรณ์นี้ออกปุ๊บมันก็จะทำการเตือนขึ้นมาทันทีติดตั้งง่ายครับรุ่นนี้ต่อมามาดู HERO M HERO M เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างเมื่อเปิดกล่องออกมาจะเป็นแบบนี้ กล่องจะถูกแพ็คมาอย่างดีนะฮะกันการกระแทกในนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cable tie แล้วก็ตัวใช้สำหรับแถบสายไฟในอุปกรณ์ตัวหลักของมันเนี่ยจะมีชุดต่อสายมาทั้งหมดสามปลั๊กเพื่อที่จะรองรับฟังก์ชันในหลายๆตัวที่เราเห็นหัวจุกสีแดงแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นเสาที่สองเสาเสาหนึ่งคือเสา สามจี กับอีกเสาหนึ่งคือเสา จี พี เอส มันจะมีสัญลักษณ์บอกให้เราเสร็จเรียบร้อยต่อมาเสาสองเสาเป็นอะไรบ้างตัวที่เห็นว่าเป็นเสาแบนๆแบบนี้นะครับก็คือเป็นเสาสัญญาณ สามจี ส่วนเสาที่เป็นเหมือนหลังเต่าแบบนี้จะเป็นเสาสัญญาณ จี พี เอส ในนี้จะมีมาให้ครบนะครับทั้งชุดสายไฟปุ่มฉุกเฉินแล้วก็อุปกรณ์ตัดสตาร์ททีนี้ตัวสุดท้ายของเราความแตกต่างของมันเนี่ยคืออะไรบ้างจริงๆแตกต่างกันเรื่องหนึ่งคือว่าตัว L เนี่ยเราใช้สำหรับติดตั้งกับกรมการขนส่งทางบกโดยมาตรฐานของกรมขนส่งทางบกเนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่แตกต่างขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือในชุดสายเนี่ยจะมี buzzer มาให้ buzzer คือเสียงเตือนเมื่อเวลาที่เราไม่รูดบัตรหรือทำผิดกฎเช่นความเร็วเกินต่างๆจะมีการเตือนเรื่องของเสียงกับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับสำคัญมากๆเป็นเรื่องของเครื่องรูดบัตรเพราะว่าใครที่ถือใบขับขี่รุ่นใหม่ทั้งหมดอยู่นะครับก็คือเป็นบัตรที่เป็น smart card มีแถบแม่เหล็กอยู่ด้านหลังตัวนี้เนี่ยจะใช้ในการอ่านค่าของตัวข้อมูลในบัตรก็คือว่าใบขับขี่ของคุณเนี่ยเป็นใบขับขี่ประเภทอะไรชื่อของคุณชื่ออะไรนะครับแล้วก็รายละเอียดของคุณจะถูกส่งเข้าไปยังกรมการขนส่งทางบกเพื่อตรวจสอบว่าขณะนี้คุณเป็นคนขับรถอยู่แล้วก็ต้องขับตามมาตรฐานที่กรมการขนส่งกำหนดเท่านั้นอันนี้เป็นชุดอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับของ OneTrack HERO เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันว่าการติดตั้ง OneTrack HERO เป็นอย่างไรนะครับ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆก่อนใครนะครับ